A jolt and then you'll die.
สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมในช่อง Engineering Art 6 ต้นนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองใช้ เครื่องลับดอก end mill ซึ่งผมจะใช้เป็นครั้งแรกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ได้รับการ train มาคร่าวๆเมื่อครู่นี้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ลองปฏิบัติจริงเลย เดี๋ยวเราจะมาลองปฏิบัติดู แล้วเราจะมาบอกว่า เครื่องนี้ใช้งานง่ายยังไง เป็นเครื่องที่ประจำการอยู่ที่บริษัทของเราอะนะครับ ช่วยให้ในส่วนของ Production ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในการลับดอก end mill ดอก end mill carbide เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราไปลับหินหรือลับมือเนี่ยมันจะ องศาจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็ ความเงางามของการกัดงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการลับเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้ที่เราประจำการก็จะเป็นเครื่องรุ่นเล็กนะครับ เครื่องนี้เนี่ยตอนที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรามีการใช้งาน end mill carbide ค่อนข้างที่จะเยอะ และการลับ end mill carbide ด้วยการใช้มือลับเนี่ย มันเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็ลับออกมาก็ไม่ได้เหมือนกับเครื่องลับนะครับ เราก็เลยตัดสินใจลงเครื่องนี้มาเพื่อ support ภายใน production ของเรา แล้วเราก็ใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่มีความจำเป็นกับบริษัทเรามาก เป็นเครื่องที่น่าสนใจมาก ทุกๆคนใช้เป็นหมดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าผมเองเท่านั้นแหละที่ ไม่เคยได้ใช้เลย จะมาลองความรู้สึกว่าคนที่ใช้ครั้งแรกและทำครั้งแรก จะรู้สึกอย่างไรแล้วก็มีความยากง่ายยังไงในการเข้าใจเครื่องตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการลับดอก end mill นะครับ ดอก end mill ที่เราจะลับเนี่ยวันนี้ผมไป ขออนุญาตในไลน์มาเป็นดอกที่ปลายสึกแล้วนะครับสองดอกนี้เดี๋ยวเราจะลองลับดู เป็นดอก 12 มิล แล้วก็ดอก 10 มิล ตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านการใช้งานแล้วบริเวณคมกัดจะสึก เดี๋ยวเราจะลองลับดูว่าดอกที่สึก 2 ดอกนี้นะครับ เมื่อลับออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เปิดฝาออกมาทางด้านนี้ จะเห็นเป็นในส่วนของตัว collet ตัว collet ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว collet ที่เอาไว้จับในส่วนของตัวดอก end mill ในขนาดต่างๆนะครับ max สุดของเครื่องนี้รับสูงสุดได้ที่ 13 มิลที่ประจำการอยู่ที่บริษัทเรานะครับ ส่วน collet 2ตัวนี้เนี่ยจะไว้สำหรับรับ end mill 2ฟัน 3 ฟัน และก็ 4 ฟัน ซึ่ง 4 ฟันเราถอดมาอยู่ตรงนี้ นะครับผม 4 ฟันนี่จะมีเบอร์เขียนอยู่ที่ 4 ฟัน 3 ฟัน 2 ฟันก็จะมีเบอร์เขียนบอกไว้อยู่แล้ว end mill ก็จะมี 2 ฟัน 3 ฟัน 4 ฟันเนี่ยแหละครับนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องแล้วจะมีช่องรับ end mill step ที่ 1 step ที่ 2 แล้วก็ step ที่ 3 นะครับ แต่ละ step จะทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมา เริ่มต้นแล้วก็ทำกันนะครับ พูดตรงๆผมก็ ตั้งแต่ซื้อเครื่องมา ประจำการในบริษัทลูกน้องใช้กันเป็นกันลับสวยกันทุกคนจะมาดูซิว่าวันนี้ผมจะลับแล้วจะได้ชิ้นงานออกมาในลักษณะไหนนะครับเราก็เลือกในส่วนของตัว collet ขึ้นมานะครับตอนนี้เราเลือก collet ขึ้นมาจับ10 มิลก่อน เดี๋ยวผมจะไขให้เพื่อนๆดู นี่ เราเอา collet ตัวนี้ใส่เข้าไปในเบ้านี้ที่เตรียมมาเอานี่ขันเข้าไป นะครับเสร็จแล้วเราเอาดอก end mill 10 มิลที่เราเตรียมไว้ที่ต้องการจะลับหลังจากนั้นแล้ว collet จับ10 มิลเราเอา end mill 10 มิลของเราใส่เข้าไปเลย ปั๊บ นะเราถอยตรงนี้หน่อยใส่เข้าไปแล้วทีนี้ ตัว end mill ของเราเข้าไปอยู่ใน collet แล้วเราจะต้องทำการตั้งระยะก่อนตัวตั้งระยะคือตัวนี้ นะครับเราจะเอาตัวนี้แหย่เข้าไปในนี้ก่อนเพราะตัวนี้ดูนะ ผมยังไม่ได้ล็อกนะครับเราก็จะทำการแหย่เข้าไป ปุ๊บลงล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราดัน end mill ปุ๊บให้เหลี่ยมนี้ชนกับเหลี่ยมนี้ ให้สุดเลยนะให้พอดีเลยนะ ชนตรงนี้ให้พอดีเลยนะเรารับ end mill 4 มิลนะแล้วเราก็หมุนตัวนี้ล็อกแน่นๆ เสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกมา เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้น ให้รับ step ที่1 step ที่2และ step ที่3แหย่เข้าไปพูดง่ายๆก็คือแหย่เข้าไปในรู step ที่1แหย่เข้าไปในรู step ที่2แล้วก็แหย่เข้าไปในรู step ที่3ผลงานก็จะจบทันทีให้เพื่อนๆดูก่อนลับหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเมื่อลับออกมาจะได้งานออกมาในลักษณะไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำการเริ่มเปิดเครื่อง เสียงเงียบมากครับ เงียบมากตอนนี้หินทำงานแล้วครับอ่ะเริ่มกันเลยนี่ end mill 10 มิล แย่เข้าไป step ที่1มือไม้สั่นเนาะไม่เคยทำ ลองดู เขาบอกแย่เข้าล็อก ผมยังหาล็อกไม่เจอเลย แย่ให้เข้าล็อกนี้นะครับ แล้วก็ ขยับจับ ผมจับแบบว่า ได้สักองศาแรกอยู่ ครับ เดี๋ยวเราไปต่อ step ที่2กันดูนะครับ ว้าวเริ่มสวยแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปเป็น step ที่3 วิ่งเลยเดี๋ยววางให้เพื่อนๆถ่ายกันดูชัดๆ ผมว่ามันสวยนะ แล้วผมลองจับดูผมว่ามันคมเลยแหละ ผมว่าอย่างเงี้ย กัดงานต่อได้แล้วดอกเนี้ยใช้ได้อีกหลายรอบ นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาเอ็นมิลเดินกัดเนี่ยเราใช้ในส่วนคมตัดในการกัดงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้น จากการที่เราซื้อเอ็นมิลคาร์บายแล้วลงทุนสำหรับเครื่องนี้เนี่ยผมว่ามันน่าลงทุนมันน่าที่จะใช้มากนะครับ บริษัทของผมทำงานเกี่ยวกับงาน Make to Order งานสร้าง part สร้างเครื่องจักรถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงานสร้าง part ส่งแบบมาให้เราเสนอราคาได้นะครับบริการเต็มที่หลังจากที่ ส่งงานเราก็จะมี Data QC ส่งให้ด้วยงานของเรารับประกันครับบริการถึงที่อย่างดีที่สุดไกลใกล้ขนาดไหนเราไปหมดนะครับก็ฝากคลิปวิดีโอของเราไว้ด้วยแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยเราจะมีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ